สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะสยามยนต์วันไบค์นะคะ หรือว่า Suphan Marine Boat นะคะ ก็มาเจอคุณลูกค้าอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาแนะนำเครื่องยนต์เรือดีเซลค่ะ ว่าตัวเครื่องยนต์เรือดีเซลเนี่ยมีข้อดีอะไรบ้างนะคะ ไปติดตามกันเลยค่ะ มาเริ่มที่ข้อหนึ่งกันเลยนะคะ ว่าตัวเครื่องยนต์เรือดีเซลเนี่ยประสิทธิภาพเป็นยังไงนะคะ ต้องเรียกได้ว่าประสิทธิภาพความร้อนสูงคำว่าประสิทธิภาพความร้อนสูงคืออะไร คือการสิ้นเปลืองน้ำมันที่ต่ำนะคะ ไม่ว่าเครื่องจะทำงานหนักหรือเบานะคะ และตอนแถมตอนนี้นะคะ ตัวน้ำมันดีเซลเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นราคาที่ย่อมเยาแล้วก็แบบประหยัดมากๆเลยค่ะ มาที่ข้อสองกันนะคะ การประหยัดค่าใช้จ่ายที่น้ำมันได้มาก เพราะว่าตัวเครื่องยนต์ดีเซลเองเนี่ยก็คืออย่างที่แจ้งไปราคาของน้ำมันเองนะคะ แล้วก็ประสิทธิภาพของเครื่องยนต์เรือนะคะสามลดการเคาะภายในสูบได้มากนะคะ แรงหมุนสูงนะคะ ทุกความเร็วเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นความเร็วรอบต่ำหรือว่ารอบสูงนะคะ ก็เรียกได้ว่าแรงหมุนสูงทุกรอบเลยค่ะ การรักษาความเร็วข้อห้านะคะ การรักษาความเร็วได้ดีนะคะ ก็เรียกได้ว่าคือพอขับแล้วเนี่ยรักษาความเร็วแบบไม่มีสะดุดเลยค่ะ ไม่มีเรียกได้ว่าต้องเพิ่มกำลังการบิดอีกอีกหรือว่ายังไงนะคะ เรียกได้ว่ารักษาความเร็วได้ดีสุดๆไปเลยค่ะ ข้อหกนะคะประสิทธิภาพการเผาไหม้สูงนะคะสำหรับเครื่องยนต์เรือดีเซลนะคะ ข้อเจ็ดนะคะ เรื่องของการเร่งกำลังนะคะ แบบเรียกได้ว่าเร่งกำลังได้เร็วสุดๆเกินไปเลยค่ะ เร่งกำลังแบบเร่งแล้วเร่งเลยค่ะ ไม่มีหยุดพักผ่อนนะคะ นี่นี่เลยค่ะ เครื่องยนต์เรือดีเซลค่ะ แล้วก็ข้อแปดนะคะ ติดเครื่องได้ง่ายมากนะคะสตาร์ททีเดียวก็ติดเลยนะคะ ข้อที่เก้านะคะได้กำลังอัดและ ratio การขยายตัวสูงนะคะ การดูแลบำรุงรักษาก็ง่ายด้วยเพราะว่าอะไร เพราะว่าเครื่องยนต์ดีเซลเนี่ยไม่มีหัวเทียนนะคะ แล้วก็ไม่ต้องมาคอยดูแลรักษาเรื่องของคอยจานจ่ายด้วยนะคะเรียกได้ว่าดูแลรักษาง่ายๆเลยค่ะ ค่ะสำหรับเรือยันมา วี เอ็กซ์ ยี่สิบสาม เอ แซด นะคะ เป็นเครื่องยนต์เรือดีเซลนะคะ แบบสี่จังหวะนะคะคุณลูกค้าเรียกได้ว่าเป็นเครื่องยนต์เรือดีเซลแบบ direct injection นะคะ ขนาด หกสิบหกจุดสอง กิโลวัตต์หรือว่า เก้าสิบ แรงนะคะ เดี๋ยวครั้งหน้าเราจะมาดูกันนะคะว่าตัวเครื่องยนต์เรือดีเซลของยันมาเนี่ยมีข้อดีอะไรบ้าง แล้วก็เป็นลักษณะหน้าตาแบบไหน เราจะไปดูรายละเอียดละเอียดกันเลยค่ะ ยังไงติดตามมาด้วยนะคะ กับ Suphan Marine Boat หรือว่าสยามยนต์วันไบค์นะคะ สามารถติดต่อเข้ามาที่ช่องทางนี้ได้เลย แล้วครั้งหน้าพบกันนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ